ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นปีศาจ ฝันเห็นปีศาจเล็บแดง ฝันเห็นปีศาจเล็บแดง ได้ไพ่เดทเลย แล้วก็ได้ไพ่ Page of Swords ได้ไพ่กงล้อมหาสมบัติ ได้ไพ่สอง สองถ้วย ได้ไพ่หนอนหนังสือ ให้คุณทำบุญกรวดน้ำอ่ะให้เจ้ากรรมนายเวร ให้สวดคาถาชินบัญชรทุกวันนะ เออ แฟนเก่าอ่ะจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย เพราะว่ามันเป็นสองถ้วยและกงล้ออยู่ติดกัน สองถ้วยเนี่ยคือคู่รัก แฟนเก่าอ่ะจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย แฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดีด้วย ให้ท่านตั้งตั้งใจอ่ะ ให้คุณอ่ะตั้งใจเรียน สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยหาเงินได้เยอะเลยนะ สิ่งนี้จะทำให้คุณอ่ะหาเงินหาทองได้เยอะเลย แล้วก็ให้คุณอ่ะไปปล่อยปลา ให้คุณอ่ะหาปลาเนี่ยไปปล่อยที่วัดสักสิบตัว ให้ไปปล่อยปลาที่วัดสักสิบตัว เพื่อสะเดาะเคราะห์ แล้วสิ่งดีๆจะมีเข้ามา เพราะว่าไพ่เนี้ยอาจจะหมายถึง เอ่อ มีดวงวิญญาณที่ไม่ดี มีดวงวิญญาณที่ไม่ดีเข้ามาวนเวียนอยู่ใกล้คุณ อาจจะเป็นดวงวิญญาณของพวก เอ่อ ผีปอบอะไรพวกนี้ก็ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นคาถาชินบัญชรอะ ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นพวกผีอ่ะ ให้คุณอ่ะสวดคาถาชินบัญชรทุกวัน เพื่อปกป้องคุ้มครองตัวเองจากภูตผีปีศาจ ก็เลขนำโชคเนี่ยเอตีเป็นแปดศูนย์นะ แปดศูนย์ศูนย์แปด ขอให้ทุกท่านโชคดี ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงแบบละเอียด อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ย ให้แอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ